สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพอพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะเช้าเช้าเวลากาแฟมานั่งบอกไปแวะกับพี่น้องคือเขาหยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจเอามาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยายตามสไตล์มาดามหน่อยนะคะพี่น้องเจ้าขาเหตุจากถ่ายงานนี้เหสีผิดมิสเตอร์ต้องปรามแล้วล่ะปรามบ้างนะนั่นแหละค่ะพี่น้องขาก็เกิดจากถ่ายนั่นแหละค่ะถ่ายอะไรยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวเรามาขยายกันนะคะพี่น้องคะถือว่าเป็นการเก็บตกอย่างนั้นแล้วกันนะ สี่กอปู่ปาริจิต กลายเป็นอดีตที่สี่กอย้ายไปที่โคกหนองนาใหม่แล้ว มันก็มีดราม่าอย่างที่บอกเนาะพี่น้องเนาะในฐานะคนที่เกาะติดสถานการณ์คนเสนอข่าวคนขยี้ขยายอย่างนั้นก็แล้วกันวิเคราะห์วิจารณ์อย่างนั้นก็แล้วกันนะคะพี่น้องขามันก็เกิดประเด็นขึ้นมาอย่างเช่นเมื่อวานก็จะมีการหลังจากที่ย้ายปู่ปริจิตออกจากกกอกแล้วแน่นอนล่ะค่ะพี่น้องขาทำไมมาดามหมายถึงบอกว่าเหตุจากถ่ายนี่ล่ะค่ะพอมีการย้ายออกแล้วก็จะมีไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใครฝ่ายใครก็ไปถ่ายทำไปทำคลิปวิดีโอในสถานที่ที่ย้ายออกไปแล้วนะคะพี่น้องขาแต่คราวนี้ก็จะมีไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ข้างกายคนสนิทไม่ว่าจะเป็นงานนี้ก็จะเป็นเหสีนั่นแหละค่ะพี่น้องขามาดามหน่อยมองอย่างนี้แล้วกันว่ากับการที่เหสีออกมาอยากจะให้มิสเตอร์ปราบบ้างปรามบ้างนั่นแหละค่ะเพราะว่าอะไรคะพี่น้องคะเพราะว่าเหตุการณ์ที่หลังจากที่มีการไปทำโครงทำคลิปเก็บตกในการย้ายออกไปแล้วแน่นอนมันก็จะมีดราม่าต่อมานะคะแต่เหสีออกมาพูดมาดามหน่อยนี่ไม่เห็นด้วยคนหนึ่งละที่ออกมาพูดแล้วเชิงตำหนิคนอื่นมาว่าคนอื่นมาแสดงความคิดที่ตัวเองอาจจะคิดตื้นๆไปหน่อยอย่างนั้นแล้วกันนะคะพี่น้องขาคือจริงๆแล้วก็อย่างที่หลายคลิปมาดามหน่อยมองว่าเหสีนี่ต้องต้องอ่าต้องระวังในการพงการพูดหรืออะไรอย่างไรเพราะคุณอยู่ในกระแสคุณเป็นพระเอกนางเอกฉะนั้นการที่เป็นพระเอกนางเอกคุณจะพูดจะทำอะไรมันก็ต้องโดนจับตาจ้องมองอะไรอย่างไรแต่เหตุการณ์นี้หม่อมแม่ว่าผิดนะคะเหสีเหสีผิดเพราะว่าออกมาทำคลิปเมื่อคืนในส่วนของมีคนไปถ่ายทำแล้วก็ไปว่าเขาไปกระแนะกระแนะไปแซะเขาไปกัดไปแซะเขาง่ายๆก็คือไปกัดแซะฝ่ายตรงข้ามมันก็จะมีคนที่ไปถ่ายทำยกตัวอย่างอย่างนี้แล้วกันเป็นคนถ่ายทำนี่ก็คือป้าถอนเขาไปถ่ายทำตรงนั้นน่ะนะคะมันก็ไม่ผิดหรอกการถ่ายทำเพราะว่าอะไรนี่แหละที่ที่มาดามหน่อยมองว่ามิสเตอร์ต้องมีการอบรมสั่งสอนเหสีบ้างออกมาพูดแบบนั้นมันทำให้เป็นการลบด้วยซ้ำถ้าคนที่ดูเหตุการณ์ปกติคนเหตุการณ์ที่ดูเป็นกลางๆเนี่ยมันก็จะเป็นการที่ เงียบซะดีกว่าไงคะพี่น้องคะนี่คือในส่วนของการหวังดีอยู่นะเหสีพูดเนี่ยเหสีออกมาว่ามาตำหนิมากระแสนู่นนี่นั่นไม่ว่าจะเป็น ยูทูบเบอร์ออกมากระแสมาแซะอย่างนั้นแล้วกันนั่นนะคะพี่น้องคะ ยูทูบเบอร์หลายช่องข้างกายก็จะเป็นประมาณว่ามีการมาซงมาแซะคนถ่ายหรือไม่ก็ให้เก็บขยงขยะให้ทำความสะอาดซะหรืออะไรอย่างไรไปพูดพาดพิงประมาณนั้นน่ะนะคะพี่น้องค่ะคือตามความเป็นจริงแล้ว ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ไม่ว่าจะเป็นเหสีกฎหมายต้องรู้นิดนึงอะนะคะเพราะว่ากับการที่คุณออกมาแบบนี้ บางสิ่งบางอย่างที่คุณออกมาพูดมาดามหน่อยมองว่าหลักกฎหมายพื้นๆคุณอาจจะไม่กระจ่างไม่ถ่องไม่แท้ไม่เข้าใจนะคะคือสถานที่ตรงนี้อย่างที่เราบอกมันเป็นการคำสั่งของศาลซึ่งศาลเห็นแล้วในคำพิพากษาก็ถือว่าชัดเจนเป็นการบุกรุกป่าไม้ป่าสงวนฉะนั้นก็คือสิ่งที่ไปก่อสร้างตรงนั้นผิดนั่นคือสิ่งที่พิพากษาออกมาแล้วก็มีศาลสั่งมีคำสั่งออกมาให้ย้ายภายในสามสิบนาทีเอ้ยสามสิบวันแต่คราวนี้คำว่าสามสิบวันนี่ก็ตีความหมายอีกที่ตีความหมายเพี้ยนไปอีกล่ะค่ะพี่น้องคะคำว่าให้ย้ายไปสามสิบวันเนี่ยกับการที่คุณไม่ได้ไปยื่นอุทธรณ์อันนี้คือเหตุการณ์นี้ไม่ได้ยื่นอุทธรณ์คือการที่ศาลสั่งว่าผิดเอาง่ายๆยกตัวอย่างให้ชัดเจนนะพี่น้องนะศาลสั่งบอกว่าผิดไม่ไม่ว่ากรณีใดก็ตามถ้าผู้โดนสั่งว่าผิดแล้ว ยังไม่ได้เห็นพ้องต้องกันว่าศาลสั่งเขาก็มีสิทธิ์อุทธรณ์อุทธรณ์นั่นก็หมายถึงว่ายังไม่รับคำสั่งศาลฉันไม่ผิดนั่นแหละค่ะฉะนั้นก็คือต้องมีสามสิบวันในการที่ยื่นอุทธรณ์นั่นคือสิ่งที่อุทธรณ์ในส่วนที่ศาลสั่งว่าฉันไม่ยอมรับตรงนั้นฉันขออุทธรณ์ขอสู้นั่นแหละแต่เหตุการณ์ของสี่กอนี่ไม่ได้ออกว่าไม่ได้ออกมาว่าเป็นการอุทธรณ์เข้าใจนะคะพี่น้องคะเหตุการณ์นี้ไม่ใช่เป็นการอุทธรณ์ว่าผิดฉันไม่ยอมรับผิดนั่นแหละที่ศาลสั่งว่าผิดฉันไม่ยอมฉันขออุทธรณ์นั่นคือกรณีหนึ่งส่วนเหตุการณ์ที่บอกว่ายื่นออกไปอีกสามสิบวันนั่นคือการขอยืดเวลาในการขนย้ายในการรื้อถอนมันมันแตกต่างกันนะคะพี่น้องค่ะนั่นคืออยากจะให้พี่น้องประชาชนหรือ ตัวเหสีเองหรือยูทูบเบอร์ข้างกายเองอย่าไปตีความหมายที่ เหมือนกับว่าที่สถานที่ตรงนั้นฉันเป็นเจ้าของฉันเป็นเจ้าของมันไม่ใช่อะนะคะคือหลังจากที่ศาลมีคำสั่งแล้วมันก็ต้องรับตามนั้นเพราะว่ากับการที่สั่งแล้วทางมิสเตอร์เองไม่ได้ไปยื่นในการที่ขออุทธรณ์ในคันในการคำสั่งศาลฉันคือคือฉันไม่รับนั่นแหละไม่ได้มีตรงนั้นแต่ที่บอกว่าคำว่ายื่นยื่นยื่นเนี่ยบางคนก็ไปตีความหมายว่ายื่นอุทธรณ์ตามความเป็นจริงแล้วเขาไปยื่นขอยืดเวลาในการรื้อถอนนะคะนั่นก็เท่ากับว่าที่ดินตรงนั้นเป็นของหลวงอัตโนมัติหลังจากที่ศาลสั่งว่าผิดจริงแล้วให้รื้อของสิ่งปลูกสร้างออกจากตรงนั้นเพราะว่าผิดจริงนั่นก็คือคุณรับตรงนั้นแล้วนั่นก็เท่ากับว่าคุณผิดจริงทุกอย่างมันก็เป็นไปตามที่ศาลสั่งนั่นก็คือการตีความหมายมันมันมันต้องเข้าใจถ่องแท้นะคะแล้วคราวนี้กับการที่รื้อออกไปแล้ว ชาวบ้านไม่ว่าใครก็ตาม หรือว่าคนที่อยู่ทั่วโลกเขาก็ย่อมรู้ว่ากับการที่รื้อถอนออกไปนั่น มันคำสั่งศาลว่าผิดนั่น สถานที่ตรงนั้นเป็นของหลวงนั่น คืนป่าธรรมชาติให้ไอ้ไอ้ไอ้เขาเรียกอะไรให้เป็นของหลวงไปนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะนั่นก็คือเป็นของทรัพยากรธรรมชาตินั่นแหละนั่นก็คือคุณไม่มีสิทธิ์ที่เป็นเจ้าของไม่มีสิทธิ์ที่ใช้คำว่าเจ้าของ <coughs> คนทงคนถ่ายเขาทำได้ทั้งนั้นน่ะนะคะไม่ได้ผิดกฎหมายเลยแล้วมีการย้ายออกไปมันก็มีกระแสดราม่ามาโดยเฉพาะเหสีเองและก็ยูทูบเบอร์บางคนที่เป็นคนที่ จะรู้กฎหมายหรือไม่รู้กฎหมายแต่อันนี้มันก็ไม่ควรที่จะมาด่ามาทอมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าเช่นให้เก็บขยะให้นู่นให้นี่ซึ่งเราเห็นในคลิปนั้นนะพี่น้องนะเราเห็นในคลิปนั้นอย่างเช่นเอาง่ายๆคือ มาดามหน่อยเนี่ยไปดูคลิปของป้าถอนอย่างนี้แล้วกันนะคะพี่น้องคะถามว่าผิดไหมไม่ผิดค่ะยังยืนยันนะเพราะว่าศาลสั่งแล้วว่าที่ตรงนั้นคืนสภาพคืนคุณผิดไปก่อสร้างเพราะมันเป็นที่ของหลวงนั่นคือยืนยันชัดเจนฉะนั้นก็คือที่ของหลวงใครเข้าไปก็ได้ใครเข้าไปถ่ายทำก็ได้คุณจะไปตีโพยตีพายทำไมอันนี้เหสีผิดเหสีพยายามที่จะเอามานั่งออดมังคุณควรที่จะ next next มากกว่าก็คือดำเนินการ move on จากตรงนั้นโดยที่จะไม่แคร์แต่ถ้าสมมติว่าจะผิดก็คือคุณต้องสั่งการให้ใครก็ตามหรือพวกคุณเองไปทำความสะอาดไปเก็บข้าวของอะไรเพราะว่าที่คุณไปก่อสร้างนั่นมันมีเยอะแยะมากมายเศษฟงเศษฟางก็ยังมีอิฐหินปูนทรายอะไรต่างๆที่อยู่ตรงนั้นมันก็ยังไม่ได้เก็บเรียบร้อยนั่นคุณควรที่จะทำแล้วก็ทำด่วนไหมต้องทำด่วนอย่างที่ว่าล่ะค่ะในเมื่อคุณย้ายออกไปแล้วคุณก็ต้องสั่งการเพื่อที่จะเคลียร์นี่คือมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วคุณจะมานั่งแขวะนั่งกัดนั่งแซะคนอื่นในการถ่ายทำว่าเป็นอิจฉาตาร้อนอะไรยังไงมันแสดงถึงตัวตนของคุณว่าคุณยัง ผูกจิตฝังใจคุณ ไหนๆคุณต้องการที่จะเป็นคนใจดีคนใจอบอ้อมอารีคนใจกว้างหรืออะไรอย่างไรไม่ควรที่จะมาตอบโต้ไม่ควรที่จะมาตอบโต้ไม่ควรที่จะออกมาว่าชาวบงชาวบ้านว่าอะไรอย่างไรเพราะมันไม่มีสิทธิ์คุณไม่มีสิทธิ์คุณไม่มีสิทธิ์นะคะฉะนั้นก็คือกับการที่เขาไปถ่ายทำคุณจะไม่ด่ามาว่าเขาไม่ได้นี่เหตุการณ์ก็คือมันเป็นที่ของที่สาธารณะพูดง่ายๆฉะนั้นทุกคนเข้าไปได้ทุกคนเข้าไปได้ค่ะคุณมากัดมาแซะ ถ้าคนที่มองตามเรื่องราวเป็นกลางๆที่ไม่ได้บอกว่าฝ่ายใครฝ่ายใครนี่เขาก็จะมองเห็นนิสัยจริงๆของคุณยังไม่จบอีกเหรอยังไม่นี่อีกเหรอทำไมถึงไม่ดีขึ้นย้ายไปเป็นที่ของตัวเองแล้วน่าจะทำตัวให้มันดีขึ้นเพื่อที่จะอะไรยังไงแล้วก็ส่วนของมาดามหน่อยนี้มาดามหน่อยก็จะมองว่าเอ๊ะจริงๆจริงแล้วมิสเตอร์เนี่ยต้องมีการห้ามห้ามปรามด้วยนะไม่ใช่ว่าปล่อยให้เขาเพราะว่าหลายเรื่องหลายราวที่ปล่อยให้เมียออกมาพูดปล่อยให้เหสีออกมาพูดมันจะทำให้เป็นการที่หนึ่งละเกิดประเด็นสำหรับ feedback มาหามิสเตอร์เอง หรือไม่ก็มันจะเป็นการที่ทำให้ discredit หรือทำให้คนมองในสิ่งที่ไม่ดีทำให้เกิดประเด็นทำให้เกิดดราม่านั่นคือสิ่งที่มิสเตอร์ต้องออกมาต้องออกมาค่ะมิสเตอร์นะมิสเตอร์ต้องออกมากับการที่คุณไปอยู่ตรงนั้นสวยๆแล้วคุณก็ next ค่ะ next ดำเนินการต่อไปไม่ต้องมานั่งกัดนั่งแขวะโดยกัดแขวะโดยที่ไม่มีเหตุผลแบบนี้เหตุจๅกถ่ๅยนี่แหละมันทำให้เกิด สิ่งที่ไม่ดีหรือไม่ก็เป็นกระแสหรือเป็นการที่ทำให้ discredit คุณลงได้นะคะฉะนั้นก็คือมิสเตอร์ต้องต้องออกมาต้องปรามก็คือคือคือเมียเนี่ยจริงๆแล้วบางเรื่องบางราวนี่อย่างทุกคนเหมือนกันยูทูบเบอร์บางช่องเหมือนกัน มันมันมันจะมันจะตายเพราะเมียนี่แหละตายเพราะปากเมียนี่แหละนั่นนั่นคือสิ่งที่ตอนนี้คุณคุณไปอยู่ตรงนั้นแล้วเราไปมีที่ดงที่ดินเราไปอยู่ของเราเองอะไรยังไงคุณทำตรงนั้นสร้างสายสัมพันธ์กับพี่น้องประชาชนแถวนั้นหรืออะไรยังไงนั่นคือสิ่งที่คุณต้องโฟกัสไม่ไม่ใช่ว่าคุณจะมาโฟกัสเรื่องนู่นมานั่ง หน้าสมอยแล้วก็ปากไม่ดีแบบนั้นนะเหสีก็ปากไม่ดีนี่แหละถ้าจะพูดตามจริงเหสีต้องปรับเพราะว่าเหสีไปอยู่ตรงนั้นแล้วเป็นไทยแล้วการที่จะชนะคนไม่จำเป็นต้องมาชนะอยากเอาชนะในการที่ใช้คำพูดเพราะว่าในบางสิ่งบางอย่างคุณก็ต้องยอมรับในสิ่งที่คุณทำแล้วมันเป็นการผิดจริงฉะนั้นก็คือการที่ออกมาพูดแบบนั้นมันจะมองในการที่มองเห็นตัวคุณไม่ดีเพิ่มขึ้น ซึ่งไม่ดีอยู่แล้วนั่นแหละค่ะเพราะว่าปากไม่ธรรมดาเลยแล้วก็เรื่องราวเกิดขึ้นต่างๆนี่เป็นกระแสเป็นประเด็นอะไรอย่างไรก็เกิดจากเหสีก็เยอะเหมือนกันในเหตุผลนี้เหสีต้องปรับต้องปรับตัวเองและที่สำคัญมาดามหน่อยอยากฝากว่ามิสเตอร์เองต้องปรามเหสีนั่นแหละค่ะเหตุการณ์เกิดอะไรยังไงแล้วคุณจะดีขึ้นเพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันกฎหมายกฎหมายคุณก็เรียนถ้าผู้เป็นมิสเตอร์นี่ก็จะเป็นคนที่ทำอะไรเกี่ยวกับสังคมทำอะไรเกี่ยวกับที่เป็นตัวตั้งตัวตีให้พี่น้องประชาชนก่อนหน้านั้นอยู่ตามที่ได้ยินข่าวมาตั้งแต่ต้นทำเพื่อประชาชนทำเพื่อพี่น้องประชาชนทำทำดีเพื่อสังคมเยอะแยะมากมายอะไรอย่างไรแต่ถ้าพูดถึงถ้าห้ามปรามถ้าพูดกันบ้างมันก็จะไม่มีข่าวพวกนี้ออกมาฉะนั้นการกัดการแทรกการงัดการแงะอะไรยังไงที่ไม่ใช่เรื่องที่ไม่สมเหตุสมผลก็ควรที่จะปรามกันแล้วก็ next อย่างที่มาดามหน่อยมองไปอยู่ที่นั้นแล้วทำอะไรดีๆแล้วก็ไปให้ใจไปทำอะไรก็ตามทำให้มันดีๆอะไรยังไงแล้วก็ให้ใจพี่น้องประชาชนอย่างเช่นเมื่อวานโอเคมีการไปแจกผ้าห่มผ้าห่มเอานู่นเอานี่ไปแจกพี่น้องประชาชนที่ เอฟ ซี ให้มานั่นคือเป็นสิ่งที่ดีคุณก็เป็นการสายสัมพันธ์เพราะคุณไปอยู่ไปกินในถิ่นตรงนั้นเป็นถิ่นของชาวบ้านเขาอยู่เดิมอยู่แล้วอะไรอย่างไรถ้าคุณอยากจะให้ดีอยากให้ได้ใจอะไรอย่างไรคุณต้องทำอย่าคิดว่าเสียงเล็กเสียงน้อยจะไม่มีปัญหามันจะมีปัญหาถ้าคุณ ทำตัวที่ไม่น่ารักเอาอย่างนี้แล้วการพูดสวยๆนะคะพี่น้องกันนั่นคือเหสีต้องปรับมิสเตอร์ต้องมีการปรามเหสีบ้างนี่คือฝากไปเนี่ยนะคะพี่น้องค่ะโอเคแล้วก็ยูทูบเบอร์ข้างกายก็เหมือนกันจะมากัดมาด่ามาซ้อมาแซะชาวบ้านนั่นน่ะมันจะเป็นการพูดเพื่อที่จะอันนี้คือเตือนยูทูบเบอร์ข้างกาย <coughs> คุณรู้กฎหมายมากแค่ไหน หรือไม่ก็กับการที่คุณไปกัดไปแซะไปทำให้มีปัญหากับพี่น้องประชาชนแถวนั้น หรือต่อไปอาจจะมีปัญหาที่พี่น้องประชาชนในส่วนที่โคกหนองนาใหม่หรือเปล่าเราไม่รู้ ตัวยูทูบเบอร์เองนั่นแหละก็จะทำให้ปัญหาเกิดปัญหา ไปแซะนู่นพยายามที่จะไปเอาก่อวอร์ดนู่นนี่นิดหน่อยเพื่อที่จะเป็นขยายวงกว้าง แล้วทำให้ feedback กลับมาหาตัวเจ้าภาพตัวมิสเตอร์เอง นั่นก็คือพูดตามจริงแล้วคุณทำคอนเทนต์ไปคุณก็ทำไป แต่จะไปอ่าไปเย็บนิดนึงเพื่อที่จะให้เกิดประเด็นไปเย็บนิดนึงเพื่อที่จะให้เกิดปัญหาเพื่อจะ protect คุณต้องยกตัวอย่างมิสเตอร์เอ๋อนะเออคุณต้องดูตัวอย่างจากมิสเตอร์เอ๋อ protect ให้ตายอะไรแค่ไหน protect เกินไปอะไรยังไงสุดท้ายก็โดนเด้งโดนดีดออกไปนะคะ คุณต้องมองตรงนั้นนิดนึงนะคะยูทูบเบอร์ข้างกายเข้าใจว่าถวายหัวนั่นแหละแต่ถวายหัวก็ให้มันถูก จะเอาแต่กระแสเอาแต่ประเด็นเอาแต่คอนเทนต์แต่กับการที่คุณสร้างคอนเทนต์ขึ้นมา มีคนดูก็จริง แต่ถ้ามัน feedback กลับมา หาทางเจ้าภาพเอง หาทางมิสเตอร์เองมีแต่เสียกับเสียนะจ๊ะ สิ่งที่คุณต้องการ protect แต่กลับเป็นเป็นดาบสองคมอย่างนั้นแล้วกัน อยากอันนี้ก็อยากเตือนไว้นะคะพี่น้องค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวไม่กี่ชั่วโมงเดี๋ยวจะขึ้นเวทีเราพูดคุยกันอีกทีหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจสวัสดีค่ะ